แคปยกสูงแต่งหล่อมากไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะต้นอ้อฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ค่ะต้นอ้อจะพาพี่ๆมาชมกับแคปยกสูงแต่งหล่อๆเลยค่ะพี่นะคะ ช่วงล่างนี่ก็คือจัดเต็มมากๆเลยค่ะ แต่งอะไรให้เขาบ้างเดี๋ยวน้องพาชมกันเลย ด้านบนค่ะต้นอ้อติดตั้งให้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตัวนี้ก็เลือกมาเป็นสี two-tone นะคะก็คือสีดำด้านตัดกับสีน้ำเงินสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ แต่ว่าโลโก้มาวิ่งเนี่ยเราเลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตามใจลูกค้าเลยค่ะนะคะถัดลงมาด้านล่างค่ะจะเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก ค่ะ มาพร้อมกับอักษร Ford เอฟ โอ ดี ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็เลือกฟอนต์เป็นสีดำล้วนอีกเช่นเดียวกัน ไฟสปอร์ตสามจุดมีมาให้ในเซตเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อเลย ด้านข้างนะต้นอ้อใส่ซุ้มล้อเข้าไปให้ค่ะ เป็นซุ้มล้อลายฟันเฟืองค่ะ ขนาด หก นิ้วแบบนี้เลยค่ะทำให้รถของเรานั้นดูสปอร์ตและก็เท่มากยิ่งขึ้นด้วย จะสังเกตได้ว่ารถคันนี้นะคะจะสูงกว่ามาตรฐานเดิมๆเนาะเพราะว่าต้นอ้อเนี่ยจัดทรงให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ โดยการยกขึ้น สอง นิ้วนั่นเอง ใช้เป็นก้อนหนุนนะคะรองหัวโช้คยกความสูงขึ้นมาค่ะ แต่ว่ายังคงใช้โช้คเดิมแล้วก็สปริงเดิมอยู่นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปค่ะในส่วนของปีกนกช่วงล่างนะคะนี่ปีกนกปรับองศาค่ะ จะช่วยลดปัญหาการกินหน้ายางในอนาคตนะคะพี่นี่ติดตั้งเข้าไปเนี่ยเท่มากๆเลยนะคะเซตล้อแม็กและยางของเซตนี้ค่ะต้นอ้อเลือกให้เป็นยางของคอสมิทนะคะเท่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะนะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สามศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะแม็กก็เป็นแม็กลายใบพัดสีดำตัดขอบด้วยสีเงินเท่ๆแบบนี้เลยค่ะแม็กลูกค้าก็เลือกเองด้วย ในส่วนของด้านข้างค่ะบันไดข้างเดิมๆออกจากโรงงานเลยค่ะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเนาะส่วนสติกเกอร์ค่ะ เป็นลายสาดโคนนะคะตามแบบตามลายที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ ก็คือเป็นสีเทาแบบนี้ ในส่วนของเบ้ารองมือจับแล้วก็กันสาดตอนเราติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะนะคะ เรามาชมด้านท้ายกันต่อเลย ในส่วนของด้านท้ายนะก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าก็เลือกติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ มีแบบมีลายให้เลือกด้วยนะคะ เสริมหล่อไปด้วยนี่เลยค่ะ แผ่นปิดท้ายฟอร์ดค่ะ background เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของอักษร Ford เอฟ โอ ดี ก็ทำเป็นสีดำล้วนอีกเช่นเดียวกันค่ะนะคะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเอง หนังสือนูนอะคริลิกค่ะ ตัวหนังสือนูนอะคริลิก Ranger ด้านล่างนะคะ ก็เลือกเป็นสีดำเงาค่ะ ตัดกันกับสีตัวรถมากๆเลยเนาะกันชนด้านท้ายเดิมๆออกจากโรงงานเลยค่ะนะคะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีดำแบบนี้เลยค่ะ เท่แล้วก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ คันนี้แต่งออกมาแล้วดูสูงดูใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะเปรียบเทียบกับตัวเซลล์นี่ก็คือสูงมากๆเลยค่ะสำหรับพี่ท่านไหนนะที่ชื่นชอบรถ Ford นะคะเป็นรถแคปยกสูงอยากแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอทักแชท add ไลน์หาต้นอ้อได้เลยนะคะหรือว่าโทรสายตรงมาก็ได้นะคะพี่น้องน้องน้องรูปพร้อม standby ส่งให้กับพี่ๆได้ชมกันเลย อยากได้สีไหนแบบไหนทักเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ ติดต่อสายตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะคะสำหรับการรีวิววันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะต้นอ้อฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ